อืม เนี่ย
แต่มันลอยได้
โอ้โหนี่สวยอย่างเลยเนี่ย
อืมช่วยน้อย
เออ
น้อยช่วยจัง
สวยสวย
นกอกแข็งนะดูดูโอ้ผัดหัวเด้อ
อืมพันสาม
ต้องยังว่าแข็งได้
พันห้ามันเล็กเล็ก เล็กเล็กพันสาม
ช่วยมากเลย
อันนี้สองพันกว่าบาท
น้อยช่วยเลย
อืม
สี่ร้อยตัว
สวยสวย
ช่วยเลย
มีกระโดงกาแพง
ช่วยช่วย เขาก็ร้อยตัว
อืม
มันสามตัวเนี่ยเอานักเลย
ยังเบิ่งกันครับตามสบายเด้อ
อืม ไอ้ฮอตนี่เท่าไหร่ ฮอตคาร์ดแล้วเนี่ย
ดีกันเนี่ยเอาไป
ขวดนึงข้าวเหนียวเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ
ร้อยห้าร้อยสามสิบ ตาย
อ๋อ โล มวยมวย
อย่างดีครับ
มวย ร้อยร้อยสามสิบ
ตัวนั้นอย่างดีครับมันจะมี เหล็กรองก้น
อ๋อ
เหล็กรัดเนี่ย
มีเหล็กอ๋อมีเหล็กรัดเออจะได้ไม่ขาดดีเนาะ
เหล็ก รับน้ำหนักแล้วก็ มีอะไรล่ะผ้า
ผ้ากองผ้าบาง
อ่ามี
ตะไคร่
ครับ
ตะไคร่กันกันข้าวร่วง
ยี่สิบบาทพิเศษให้ครับ อย่างทีฮะตอกก็ไม้แก่แล้วก็ละเอียด ครับถ้าอย่างถ้าอย่างที่มันไม่ละเอียดมันก็ประมาณร้อยเดียวมาร้อยหนึ่ง
เออ
อันนี้กว่านิดหน่อย
ไม่ค่อยสวยทำดี ที่มวยก่อน